สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คดีที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตุ๊กตาผีสิงตัวหนึ่งครับ ถ้าในจักรวาลของ Conjuring มีตุ๊กตาผีสิงอย่างแอนนาเบลในโคนันเองก็มีเหมือนกันครับ แต่เจ้าตุ๊กตาผีสิงในโคนันเนี่ยมันมาจากผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขาเป็นนักแสดงกับนักพากย์เสียง ซึ่งเสียงที่มันออกมาจากเจ้าตุ๊กตาเนี่ยเขาก็เป็นคนพากย์เสียงมันขึ้นมาเองครับ เขามักจะใช้ตุ๊กตาของเขาตัวนี้แสดงร่วมกันกับเขาบนเวทีครับ จนเมื่อกาลเวลามันเริ่มที่จะผ่านไปเรื่อยๆ การแสดงมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายต่อหลายครั้งครับที่เขาต้องพากย์เสียงเป็นเจ้าหุ่นตัวนี้ จนเขาเริ่มรู้สึกว่าบุคลิกที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อพากย์เสียงเนี่ยมันเริ่มที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวเขาเองครับ เขาเริ่มมีเสียงของเจ้าหุ่นตัวนั้นเนี่ยวนเวียนอยู่ในหัว เริ่มที่จะแยกไม่ออกครับว่าอะไรมันคือความจริง หนักที่สุดเนี่ยเจ้าหุ่นตัวนั้นมันบอกให้เขาฆ่าภรรยาของตัวเขาเองครับ ใครอยากหาตอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับวิญญาณหรือผีเนี่ยใครยังไม่เคยดูตอนนี้ก็ลองมาหาดูกันก่อนได้นะครับ ตอนที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด มายาของนักแสดงหุ่น ดูจบแล้วค่อยมาพูดคุยกันเหมือนเดิมก็ได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลย โดยจุดเริ่มต้นของตุ๊กตาผีสิงเนี่ยมันก็มาจากลุงโมรีครับ ลุงโมรีเขาได้รับจดหมายว่าจ้างจากผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าคุณเทนงังครับ โดยคุณเทนงังเนี่ยเขาเป็นนักแสดงกับนักพากย์เสียง แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าคุณเทนงังเนี่ยเขาจะว่าจ้างอะไรกับลุงโมรีกันแน่ เขาบอกว่าค่อยมาพูดคุยกันหลังจากที่เขาทำการแสดงเสร็จครับ การแสดงของเขามันก็เป็นตัวเขากับเจ้าหุ่นตัวหนึ่งครับ ที่คุณเทนงังแกเป็นคนพากย์แล้วก็แปลงเสียงของตัวเองออกมาเป็นเสียงเจ้าหุ่นตัวนี้ ส่วนเนื้อหาการแสดงเนี่ยก็เป็นคุณเทนงังแกพลั้งมือฆ่าภรรยาของตัวเองครับ สาเหตุที่ทำให้เขาลงมือฆ่าภรรยาเนี่ยก็เป็นเพราะหุ่นตัวหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยมันสั่งให้เขาทำครับ จนสุดท้ายแม้แต่ตัวเขาเองก็โดนเจ้าหุ่นตัวนั้นฆ่าด้วยเหมือนกันครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นแค่การแสดงของคุณเทนงังบนเวทีเท่านั้นรันกับโคนันแล้วก็ลุงโมริเนี่ยที่ดูการแสดงก็เล่นเอาทั้งสามคนช็อกไปเหมือนกันครับ เพราะว่าคุณเทนงังกับเจ้าหุ่นเนี่ยแกเล่นดีกันมากๆ เหมือนกับหุ่นตัวนั้นเนี่ยมันมีชีวิตอยู่จริงๆครับ หลังจากที่ดูการแสดงเสร็จก็ไปที่หลังเวทีครับ เพื่อไปหาคุณเทนงังนั่นแหละ เพื่อที่จะไปสอบถามเขาครับว่าเขาต้องการให้ลุงโมริช่วยเหลืออะไรกันแน่ ระหว่างที่ทางเดินไปจนถึงห้องคุณเทนงังก็ไปได้ยินผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งครับ เขากำลังพูดคุยกันอยู่ในห้องฝ่ายชายเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของคุณเทนงัง ชื่อว่าคุณโทกาวะ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นภรรยาของคุณเทนงัง ชื่อว่าคุณคาซึโกะ โดยทั้งสองคนเนี่ยก็คุยกันว่าเขาอาจจะรู้เรื่องของพวกเราแล้วก็ได้ ระยะหลังเนี่ยเขาเริ่มมีท่าทีแปลกๆไป บางทีก็ชอบบ่นพึมพำอยู่คนเดียว ถ้าดูจากบทสนทนาของทั้งสองคนแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะพูดถึงคุณเทนงังนี่แหละครับ ฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาของคุณเทนงังอย่างคุณคาซึโกะก็บอกว่าเขากลัวครับ บางทีเขาอาจจะถูกฆ่าขึ้นมาจริงๆก็ได้ แล้วก็เข้าไปกอดคุณโทกาวะที่เป็นลูกศิษย์ครับ พวกลุงโมริที่เดินผ่านมาพอดีก็เลยเดินเข้าไปขัดจังหวะพวกเขา แล้วก็ทำท่าทีเหมือนมาถามทางอะนะครับ ว่าห้องของคุณเทนงังเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ สิ้นสุดคำพูดของลุงโมริไม่นานครับ ก็ได้ยินเสียงของคุณเทนงังเนี่ยแกตะโกนขึ้นมา ทุกคนก็เลยรีบวิ่งไปดูครับ ก็เห็นคุณเทนงังแกกำลังจะใช้มีด แทงเข้าไปที่เจ้าหุ่นตัวนั้นที่เขาเพิ่งจะใช้มันในการแสดงไปนะครับแล้วก็ตะโกนออกมาว่าออกไปจากตัวฉันลุงโมริกับคุณโทกาวะก็เลยเข้าไปห้ามคุณเทนงังไว้ครับหลังจากที่คุณเทนงังแกเริ่มสงบสติอารมณ์ของตัวเองได้เขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมมันมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกออกไปบุคลิกท่าทางแล้วก็วิธีการพูดของเขาเนี่ยมันเหมือนกับกลายเป็นอีกคนคนหนึ่งไปเลยครับมันเหมือนกับว่าเจ้าหุ่นตัวนั้นมันได้เข้ามาสิงร่างของคุณเทนงังแทนเขาก็หัวเราะแล้วก็พูดออกมาครับว่านายกับฉันเนี่ยคือคนคนเดียวกันนายไล่ฉันออกไปไม่ได้ถ้านายทำเองไม่ได้งั้นฉันจะเป็นคนทำให้เองจังหวะนั้นเนี่ยเล่นเอารันกับลุงโมริช็อกไปเลยครับคุณคาซึโกะที่เป็นภรรยาเองก็ช็อกเหมือนกันครับเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วถ้าดูจากปฏิกิริยาของคุณภรรยาเนี่ยก็น่าจะเจอเหตุการณ์ที่คุณเทนงังแกเปลี่ยนบุคลิกอยู่หลายครั้งแล้วนะครับแต่ท่าทางของคุณเทนงังแกก็เหมือนจะสู้กับเจ้าหุ่นตัวนี้อยู่ข้างในตัวเองเพราะมันก็มีบางจังหวะที่เขาสามารถดึงสติของตัวเองกลับมาได้แล้วก็พูดกับเจ้าหุ่นตัวนั้นครับว่าให้ออกไปจากตัวเขาสักทีสุดท้ายเขาก็บอกว่าถ้าไม่ยอมออกเขาจะเป็นคนจัดการเองเขาก็หวังจะใช้มีดแทงตัวเองครับแต่ก็ได้ลุงโมริเนี่ยมาห้ามไว้ทันสุดท้ายก็เลยจับคุณเทนงังที่เสียสติส่งโรงพยาบาลครับผ่านไปสักพักที่อาการของเขาเริ่มที่จะสงบลุงโมริก็เลยเข้าไปเยี่ยมเขาในห้องครับคุณเทนงังตอนนั้นแกก็ดูปกติดีนะครับไม่ได้ดูมีอาการคลุ้มคลั่งก็เลยถามเขาครับว่าตัวเขาเป็นอะไรกันแน่คุณเทนงังก็บอกว่าตัวเขาเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่หมอบอกว่าเขาอาจจะเป็นโรคสองบุคลิกหรือไม่ก็โรคจิตที่แยกบุคลิกของตัวเองออกจากกันแต่แม้แต่หมอเนี่ยก็ยังฟันธงไม่ได้อยู่ดีครับระหว่างที่ลุงโมริกับคุณเทนงังกำลังคุยกันอยู่เจ้าหุ่นตัวนั้นมันก็พูดขึ้นมาเองอีกแล้วครับมันบอกว่าถ้าคุณเทนงังไม่ได้ตัวเขาที่เป็นหุ่นเนี่ยก็คงจะลำบากคุณเทนงังก็ยืนยันครับว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะตั้งแต่ที่เขามีเจ้าหุ่นตัวนี้กับการแปลงเสียงเข้ามาทุกอย่างในชีวิตมันก็ดีขึ้นหมดเลยครับแต่ทั้งคุณเทนงังกับเจ้าหุ่นก็คุยกันครับแถมยังมีทะเลาะกันด้วยครับทำเอารันต้องหันมาถามกับโคนันเลยครับว่าเสียงที่มันออกมาจากหุ่นเนี่ยมันเป็นฝีมือของคุณเทนงังใช่ไหมโคนันก็บอกว่าน่าจะใช่นะครับผมคิดว่าบางทีเนี่ยคุณเทนงังเขาคงจะใช้ทักษะการพูดโดยไม่ขยับปากครับที่คนส่วนใหญ่เขามักจะใช้ทักษะนี้ในการแสดงการเชิดหุ่นครับแล้วก็พูดออกมาโดยไม่ขยับปากเพื่อให้คนที่ดูการแสดงเนี่ยคิดว่าเสียงมันออกมาจากหุ่นจริงๆสุดท้ายลุงโมดีก็ถามครับว่าที่คุณเทนงังต้องการให้ลุงโมดีช่วยเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่คุณเทนงังก็บอกว่าเขากลัวครับเขากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะลงมือฆ่าภรรยาครับเพราะหุ่นตัวนี้เนี่ยมันสั่งให้เขาทำเขาเล่าว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านกับเจ้าหุ่นตัวนั้นคนเดียวครับอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงมันพูดขึ้นมาว่าให้ฆ่าเธอซะฆ่าผู้หญิงคนนั้นฆ่าภรรยาของนายมันพูดอยู่ซ้ำๆครับให้คุณเทนงังแกฆ่าภรรยาของตัวเองพอเขาเริ่มสังเกตที่มาของเสียงดีๆเสียงมันออกมาจากหัวของเขาครับพูดง่ายๆก็คือ character เจ้าหุ่นที่เขาพากย์เสียงใช้มันในการแสดงมันเริ่มที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวเขาเองครับจนเขาเริ่มที่จะแยกมันไม่ออกแล้วหุ่นมันก็พูดออกมาครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทั้งที่มีคุณเทนงังอยู่แล้วแต่ก็ยังไปเป็นชู้กับลูกศิษย์อย่างคุณโทกาวะซึ่งก็น่าจะจริงอย่างที่เจ้าหุ่นมันพูดนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่พวกลุงโมริไปเจอมาในห้องที่พวกเขากำลังกอดกันอยู่แต่คุณเทนงังก็บอกว่าถ้าพวกเขารักกันจริงเนี่ยเขาก็ยอมที่จะหย่าให้ครับสรุปเลยก็คือคุณเทนงังเขาต้องการที่จะว่าจ้างลุงโมริมาช่วยเฝ้าเขาไม่ให้ฆ่าภรรยาครับแต่ทางด้านของลุงโมริที่มองว่าสิ่งที่คุณเทนงังแกกำลังเจออยู่คนที่น่าจะดูแลเคสนี้ได้ดีที่สุดก็คือหมอครับไม่ใช่นักสืบซึ่งถ้าคิดตามลุงแกมันก็จริงครับลุงโมริก็เลยปฏิเสธงานนี้ไปเช้าวันรุ่งขึ้นครับหลังจากที่แยกย้ายกันไปลุงโมริก็ได้รับโทรศัพท์จากคุณโทกาวะที่เป็นลูกศิษย์เสียงของคุณโทกาวะเนี่ยก็ดูแตกตื่นมากครับเขาตะโกนออกมาว่าช่วยด้วยช่วยอาจารย์เขาด้วยทุกคนก็เลยรีบไปในที่เกิดเหตุครับสภาพที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือคุณคาสึโกะที่เป็นภรรยาเขานอนตายอยู่บริเวณโซฟาตรงพื้นก็มีถ้วยรางวัลที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารแล้วก็คุณเทนงังที่ยืนช็อกอยู่ในที่เกิดเหตุตำรวจมาถึงผู้หมวดทาคางิก็เรียกคุณเทนงังแกไปสอบถามครับเขาก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเขากินยานอนหลับทุกคืนเลยเพราะกลัวว่าอาการมันจะกำเริบครับรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยก็คือช่วงเช้าที่คุณโทกาวะจะต้องมารับเขาไปทำงานก็พบศพของคุณคาสึโกะนอนเสียชีวิตอยู่ตรงโซฟาแล้วครับตัวคุณเทนงังเองเนี่ยเขาก็สงสัยตัวเองครับแล้วก็พูดออกมาว่าตัวเขาจะต้องเป็นคนที่ฆ่าภรรยาแน่ๆเพราะว่ามันมีอีกคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังสั่งเขาอยู่ซึ่งระหว่างที่สอบสวนกันเนี่ยคุณเทนงังแกก็มีอาการกำเริบครับมีการสลับบุคลิกไปมาอีกแล้วทางด้านสารวัตรมิงุเระเนี่ยเขาก็มองอีกมุมหนึ่งครับเขามองว่าถ้าหากคุณเทนงังเขาป่วยเป็นโรคทางจิตจริงๆเขาก็จะรอดจากคดีนี้ไปคือสารวัตรแกมองว่าถ้าคุณเทนงังแกแกล้งเป็นโรคจิตใช้ช่องโหว่ของกฎหมายตรงนี้เนี่ยแกก็อาจจะรอดจากการจับกุมไปได้ครับซึ่งเคสแบบนี้เนี่ยมันก็มีให้เราเห็นอยู่ในข่าวนะครับพลั้งมือฆ่าคนตายสุดท้ายจะโดนจับก็เลยอ้างว่าตัวเองมีอาการทางจิตซะเลยสุดท้ายลุงโมริกับโคนันก็เลยลุยสืบคดีนี้ด้วยกันครับโดยเริ่มจากบ้านของคุณเทนงังหรือสถานที่เกิดเหตุนั่นแหละครับผู้ตายคุณคาสึโกะเสียชีวิตบริเวณโซฟาถ้วยรางวัลที่เป็นอาวุธก็มีแต่ลายนิ้วมือของคุณเทนงังซึ่งดูจากตู้ชั้นวางถ้วยรางวัลที่อยู่บริเวณข้างหลังโซฟาที่คุณคาสึโกะนั่งคุณเทนงังก็คงจะเข้ามาข้างหลังคุณคาสึโกะที่ตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่โซฟาหยิบถ้วยรางวัลที่อยู่ข้างหลังเขาแล้วก็ทุบเข้าไปที่หัวครับแต่โคนันก็เจอรอยฝุ่นที่อยู่บริเวณตู้ชั้นวางที่มันเหมือนเคยถูกวางอะไรบางอย่างไว้ตรงนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกเคลื่อนย้ายออกไปครับแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าฝุ่นที่โคนันเจอก็คือลำโพงขนาดเล็กครับที่บ้านของคุณเทนงังเนี่ยมันมีลำโพงขนาดเล็กติดอยู่ทั่วบ้านเลยครับทั้งโคมไฟทั้งใต้โต๊ะแล้วก็มีเครื่องเล่นเสียงติดอยู่ด้วยครับพอกดเครื่องเล่นเสียงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเสียงของเจ้าหุ่นตัวนั้นพูดออกมาให้คุณเทนงังเขาฆ่าภรรยาของตัวเองครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนสิ่งที่คุณเทนงังแกเคยเล่าให้ฟังเลยครับที่เขาว่าอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงของเจ้าหุ่นตัวนั้น มันพูดออกมาว่าให้ฆ่าภรรยาของตัวเอง สุดท้ายลุงโมริก็เอาเรื่องลำโพงกับเครื่องอัดเสียงไปรายงานกับสารวัตรเมงูเระครับ ตำรวจก็ลองเอาทั้งสองอย่างเนี่ยไปตรวจสอบลายนิ้วมือ ปรากฏว่ามันเป็นลายนิ้วมือของคุณโทกาวะที่เป็นลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยครับ คุณโทกาวะก็ยอมรับนะครับว่าลำโพงกับเครื่องเล่นเสียงอันนั้นเนี่ยมันเป็นของเขาเอง เขาใช้มันในการฝึกซ้อมการแปลงเสียงครับ แต่มันก็หายไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ซึ่งหลังจากที่รู้ว่าลายนิ้วมือบนลำโพงกับเครื่องอัดเสียงเนี่ยมันเป็นลายนิ้วมือของคุณโทกาวะ ตำรวจก็ไปแอบค้นของในกระเป๋าของเขาเหมือนกันครับ ก็ไปเจอแว่นตาอันหนึ่งที่มันเปื้อนเลือด แน่นอนว่ามันคือเลือดของคุณคาซึโกะที่ตายครับ แต่เขาก็ตีมึนนะครับ แล้วก็บอกว่าแว่นตาของเขาเนี่ยมันหายไปสักพักแล้ว ช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าคุณคาซึโกะเขาเสียชีวิต ช่วงนั้นคุณโทกาวะเขาก็ซ้อมการแปลงเสียงอยู่ในห้องคนเดียว เพราะคุณเทนงังที่เป็นอาจารย์บอกเขาว่าอยากดูพัฒนาการ ก็เลยให้ซ้อมอยู่ที่ห้องคนเดียวครับ พูดง่ายๆก็คือไม่มีคนที่สามารถยืนยันหลักฐานที่อยู่ของเขาได้ อีกสิ่งหนึ่งก็คือคุณโทกาวะในฐานะที่เขาเป็นลูกศิษย์เนี่ยเขามีกุญแจบ้านของคุณเทนงังอยู่กับตัวครับ เขาสามารถเข้าออกบ้านของคุณเทนงังยังไงก็ได้ตามที่เขาต้องการ สารวัตรเมงูเระก็เลยถามคุณโทกาวะซะเลยครับว่าสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของตัวเขากับผู้ตายอย่างคุณคาซึโกะมันเป็นมายังไงกันแน่ คุณโทกาวะก็ยอมรับครับว่าพวกเขาเนี่ยเคยกุ๊กกิ๊กกันมาก่อน เขาบอกว่าคุณนายอย่างคุณคาซึโกะเขาเอ็นดูคุณโทกาวะที่โดนคุณเทนงังดุเป็นประจำครับ บวกกับคุณคาซึโกะตอนนั้นเองก็กำลังเหงาอยู่ เพราะคุณเทนงังก็โฟกัสแต่เรื่องงาน มันก็เลยเกิดเป็นความสัมพันธ์นี้ขึ้นครับ แต่คุณโทกาวะก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สารวัตรเมงูเระก็คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเป็นฝีมือของคุณโทกาวะแน่ๆครับ เขาใช้ลำโพงกับเครื่องอัดเสียง ที่เป็นเสียงของเจ้าหุ่นตัวนั้น ก็ทำให้คุณเทนงังแกเริ่มหลอนครับ เริ่มที่จะเสียสติ เริ่มที่จะสับสนในบุคลิกของตัวเอง ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อที่จะใช้คุณเทนงังฆ่าคุณคาซึโกะที่เป็นภรรยา มูลเหตุจูงใจเนี่ยก็คงเป็นเรื่องชู้สาว ที่คุณโทกาวะต้องการจะยุติความสัมพันธ์นี้ แต่คุณคาซึโกะก็ไม่ยอมครับ คุณโทกาวะเขาเป็นห่วงอนาคตนักแปลงเสียงของตัวเอง ถ้าอาจารย์อย่างคุณเทนงังรู้เข้าเนี่ยก็น่าจะแย่ครับ แล้วก็กลัวว่าวันหนึ่งคุณคาซึโกะอาจจะมาขวางทางของเขาก็ได้ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ในมือ มันก็คิดไปทางอื่นไม่ได้จริงๆครับ ทั้งลำโพง ทั้งเครื่องอัดเสียงที่เป็นของคุณโทกาวะ แว่นตาของเขาที่เปื้อนเลือดของคุณคาซึโกะ คุณโทกาวะที่เป็นลูกศิษย์ที่มีกุญแจที่สามารถเข้าออกที่เกิดเหตุเมื่อไหร่ก็ได้ มูลเหตุจูงใจก็มีเรื่องชู้สาว ทุกอย่างเนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่คุณโทกาวะหมดเลยครับ คดีนี้มันก็เหมือนจะจบลงใช่ไหมครับ แต่มันก็มีเรื่องที่โคนันยังคาใจอยู่ อย่างแรกเลยก็คือถ้าหากว่าคุณโทกาวะเขาเป็นคนร้ายจริงๆ แล้วจุดประสงค์ของเขาก็คือการโบยความผิดให้กับคุณเทนงัง ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเขาจะโทรมาหาลุงโมริตอนเกิดเหตุทำไมครับว่าเกิดเรื่องแล้วช่วยอาจารย์ของเขาด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือรอยฝุ่นตรงชั้นวางถ้วยรางวัลนั่นแหละครับ โคนันยังไขความจริงของมันไม่ได้ โคนันก็เลยใช้เสียงของลุงโมริโทรไปหาผู้หมวดทาคางิครับให้พาเขาไปในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง พอผู้หมวดทาคางิมาถึงเนี่ยก็เจอแต่โคนันครับ โคนันก็ใช้มุกเดิมเหมือนทุกทีเลยครับ คุณลุงวานมา สุดท้ายก็เลยต้องพาโคนันเดินชมที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งโคนันก็ไปเจอรูปภาพของคุณเทนงังที่เขาถ่ายกับถ้วยรางวัลบริเวณชั้นวางในที่เกิดเหตุนี่เลยครับพอดูบริเวณตรงชั้นวางที่รอยฝุ่นมันหายไปเป็นลักษณะรูปทรงเหมือนกับสี่เหลี่ยมที่ตอนแรกเนี่ยตำรวจก็คาดการเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นอาวุธสังหารที่เคยวางอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าดูตามรอยเนี่ยมันก็ไม่ตรงกันนะครับอาวุธสังหารเนี่ยมันเป็นทรงกลมแต่รอยฝุ่นเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมรอยสี่เหลี่ยมเนี่ยมันดูจะเป็นถ้วยรางวัลอีกถ้วยหนึ่งซะมากกว่าที่ถูกใครบางคนยกไปไว้ข้างหลังครับซึ่งมันก็คือถ้วยรางวัลที่คุณเทนงังแกถ่ายรูปด้วยนั่นแหละครับมันคงจะเป็นถ้วยที่มีความหมายกับเขามากเพราะมันเป็นถ้วยรางวัลที่เขาได้มาจากการแข่งขันเชิดหุ่นระดับชาติครับผู้หมวดทาคางิก็ลองหยิบถ้วยรางวัลอันนั้นเนี่ยมาวางตรงรอยฝุ่นปรากฏว่ามันพอดีกันเลยครับพอสอบถามคุณโทกาวะที่เป็นผู้ต้องสงสัยเขาก็บอกว่ามันเป็นถ้วยรางวัลที่สำคัญกับอาจารย์เทนงังมากปกติแล้วเขาจะวางมันไว้ข้างหน้าอยู่เสมอครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันดันถูกสลับกันกับถ้วยที่เป็นอาวุธในที่เกิดเหตุซะงั้นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือแว่นตาของคุณโทกาวะที่เปื้อนเลือดครับถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยบริเวณแว่นมันจะมีเส้นใยอะไรบางอย่างติดอยู่ด้วยครับผู้หมวดทาคางิบอกว่ามันน่าจะเป็นเศษใยผ้าจากถุงมือที่เขาใส่เพื่อปกปิดลายนิ้วมือของตัวเองครับขณะที่กำลังก่อคดีนี่แหละแต่ทางตำรวจก็ยังไม่เจอถุงมืออันนั้นนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็แปลกมากๆเลยถ้าคุณโทกาวะเป็นคนร้ายจริงๆเนี่ยถ้าเขาสามารถทำลายหรือซ่อนถุงมือที่ใช้ในการก่อคดีได้แต่กลับกันเนี่ยแว่นตาของเขาที่มันมีรอยเปื้อนเลือดอยู่เขากลับใส่มันไว้ในกระเป๋าซะงั้นเป็นไงแปลกไหมครับแต่ตอนนี้โคนันก็รู้นะครับว่าใครคือคนร้ายกันแน่คนร้ายตัวจริงก็คือคุณเทนงังนั่นแหละแล้วแผนที่โคนันใช้ในการหลอกล่อคุณเทนงังฉลาดมากๆครับเขาใช้จังหวะที่คุณเทนงังจะต้องมาซ้อมการแสดงที่โรงละครใช้เครื่องเป็นเสียงที่ด็อกเตอร์เป็นคนทำให้พูดเป็นเสียงเจ้าหุ่นตัวนั้นออกมาครับคุณเทนงังที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นไปเนี่ยก็ตกใจครับเพราะปกติเขาก็จะเป็นคนพากย์เสียงเจ้าหุ่นนั้นด้วยตัวเองแต่คราวนี้มันดันมีเสียงออกมาจากหุ่นจริงๆเขาตกใจถึงขั้นสติแตกครับแล้วก็วิ่งหาลำโพงที่มันน่าจะติดอยู่ที่ใต้โต๊ะกับเก้าอี้แล้วก็บ่นพึมพำออกมาครับว่าเขาเป็นจริงๆเหรอน่าจะหมายถึงอาการทางจิตหรือโรคสองบุคลิกนะครับแต่หลังจากนั้นโคโกโร่นิทาก็ปรากฏตัวขึ้นโชว์การไขคดีเหมือนทุกทีแล้วก็บอกว่าคุณเทนงังเนี่ยปกติดีครับไม่ได้มีอาการทางจิตอะไรทั้งนั้นแถมตัวเขาเองนี่แหละที่เป็นคนวางแผนฆาตกรรมภรรยาของตัวเองใช่ครับทั้งลำโพงเครื่องเล่นเสียงของคุณโทกาวะก็เป็นฝีมือของคุณเทนงังนี่แหละครับที่เขาไปขโมยมันมาแล้วก็เอามันมาวางไว้ในห้องที่เกิดเหตุรวมถึงแว่นตาของคุณโทกาวะที่เปื้อนเลือดก็เป็นฝีมือของคุณเทนงังครับเขาต้องการจะโบยความผิดทั้งหมดให้กับคุณโทกาวะเป็นคนร้ายที่ทำให้ตัวเขามีอาการทางจิตถึงขั้นต้องฆ่าภรรยาของตัวเองแต่เปล่าเลยครับมันเป็นแผนของคุณเทนงังวางเอาไว้แล้วทุกอย่างแค่เขาแกล้งว่าถูกตุ๊กตาเข้าสิงบงการตัวเองแค่นี้ก็หลุดออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วครับหลักฐานอย่างแรกก็คงเป็นถ้วยรางวัลนี่แหละอย่างที่โคนันบอกไปครับว่าถ้วยรางวัลที่มันใช้เป็นอาวุธสังหารเนี่ยกับถ้วยรางวัลที่คุณเทนงังแกรักมันถูกสลับที่กันครับถ้าหากว่าคุณโทกาวะแกเป็นคนร้ายจริงๆเขาจะมานั่งเลือกถ้วยรางวัลในการใช้เป็นอาวุธทำไมใช่ไหมครับ หยิบอันไหนได้ก็ใช้อันนั้นนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือถุงมือเจ้าปัญหาที่มันหายไปครับ คุณเทนงังเขาใส่ถุงมือหยิบแว่นตาของคุณโทกาวะแล้วก็ป้ายเลือดลงที่แว่นตาจนเส้นใยผ้ามันไปติดอยู่ที่แว่นครับเพื่อที่จะโบ้ยความผิดถุงมืออันนั้นเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ไหนใช่ไหมครับซึ่งถ้าดูจากระยะเวลาแล้วเขาก็น่าจะซ่อนมันไว้สักที่ในห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละครับแต่ตำรวจก็ค้นยังไงก็หาไม่เจอครับแต่มันก็ยังมีอีกที่หนึ่งอะนะที่พวกเขายังไม่ค้นใช่ครับเจ้าหุ่นวิญญาณหลอนตัวนั้นนั่นแหละครับพอผู้หมวดทาคางิเดินมาเพื่อเปิดหุ่นดูก็เจอกับถุงมือเปื้อนเลือดครับคุณเทนงังเห็นก็ตกใจมากๆแล้วก็พูดออกมาว่าเขาทิ้งมันไปแล้วนี่เท่านี้เลยครับเกมเลยมันเป็นแผนที่โคนันวางเอาไว้เพื่อให้คุณเทนงังแกหลุดพูดออกมาครับแต่ถึงอย่างนั้นตำรวจก็นำภายในของเจ้าหุ่นตัวนี้ไปตรวจสอบดูอย่างละเอียดแล้วนะครับก็เจอทั้งเศษใยผ้าที่มันอยู่ในหุ่นมันตรงกันกับเศษใยผ้าที่ติดอยู่ที่แว่นของคุณโทกาวะที่สำคัญก็คือในหุ่นตัวนี้เนี่ยมันมีรอยเลือดติดอยู่เหมือนกันครับเท่านี้ก็เป็นการปิดคดีนี้ไปมูลเหตุจูงใจก็คือเรื่องชู้สาวนั่นแหละครับคุณเทนงังเขารู้สึกว่าตัวเองที่เป็นถึงนักแปลงเสียงชื่อดังกับต้องมาถูกภรรยากับลูกศิษย์ของตัวเองสวมเขาเป็นอีกหนึ่งคดีแปลกที่ผมชอบมากเลยนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับหุ่นผีสิงหรือการถูกเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยสิงร่างการเล่นเกี่ยวกับเรื่องสองบุคลิกระหว่างที่ดูเนี่ยก็คิดไปครับว่าคุณเทนงังแกบ้าจริงๆหรือแกล้งบ้ากันแน่เป็นตอนที่ดูไปคิดตามไปก็สนุกดีครับนอกจากประเด็นเรื่องหุ่นผีสิงเนี่ยก็คือคุณเทนงังนี่แหละครับที่ชอบชอบในความเหลี่ยมของแกนะครับหลอกให้ตัวเองเป็นผู้เคราะห์ร้ายหลอกว่าคุณโทกาวะเป็นคนร้ายสุดท้ายคนร้ายตัวจริงก็คือตัวเขาเองนี่แหละหลอกในหลอกอีกทีนึงหลอกกันไปหลอกกันมาครับแล้วทุกคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับคดีนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ